มาจะโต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 จะจะกโตจะมาอันจำเตรตรโคจะเตโมมาจะโตนะอันจำเตรโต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 จะโตโตโตนะมาจะโตตาจะโตจะโตตาจะโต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 เจโตโตโตจะโตนะอันจำตาโตตาโตตาจุจะจุจะจุจะบุนะอันก็หมู่บ้านวิยบุวะจุเชียวเราจะตุลาจุจะจุตาจุตาจุตาจะเจ้าเจ้าเจ้าเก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 ้าสองสองสองเก้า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 สองเก้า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 เจ็ดโตโตเตโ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 ตเก้าสองเก้าโตโตโต
มีอะไรอีกไหม
โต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 เจ้าคนโตโตบ้านจุบเจโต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 เจโตจะโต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 เจโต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 ห้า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 จะจะจะโตจะจะตรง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 จะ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 ห้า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 จะจะจุดตรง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 จะจุดตรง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 จะจุดตรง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 
ห้าห้า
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 เก้าสองเก้า
เก้าสองกับ
ห้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
กับห้าห้า
ห้า
ใช่ไหม
ห้าห้า
เก้าสองเก้ากับห้าห้า
เก้าสองเก้า
เก้ากับว่าหาหาคือกัน
บอกก็แม่เนาะ
เมน
มันจะมาเบิ้ล
เก้ากับว่าห้าห้าห้า
เอาเขียน
งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ
งวดที่
งวดงวดที่สาม
งวดที่สาม
เข้ามาแล้วสองงวดนะครับ
เข้ามาแล้วสองงวด
สองงวดแล้ว
แล้วสองงวดเป็นงวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สามเนาะ
ครับ
รอดูไปด้วยกันนะครับอาจารย์กำลังจะทำพิธีนะครับ มีสารด้วยนะครับ
ตะเคียนสามนางเนาะ
ตะเคียนสามนางเพราะว่าเพิ่นยืนยืนยืนต้นอยู่สองเนาะ
ครับ
นี่นอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แสดงว่าก็ให้
นู่นอยู่ไหน นู่นสีเขียวของผมเอา
สีเขียวที่ในกินมัน
เห็นตัวสีแดงเลยบ่
จากมันจะออกสองตัวจากสองตัวโอ้โหเด้อนั่น
แต่มันเนี่ยเห็นสีแดงเลย มันลอยมาเลยบ่อาจารย์
จะลอยมา
โอ้ลอยมาต่อหน้าเลย
ครับ
เป็นเลขลอยมา
เลขลอยมานะครับสองเก้านะครับ
มันยังบ่ฮู้ว่าตัวใดมันจะออก
โอเค
แล้วสองงวดที่ผ่านมากับเป็นเลขลอยมาคือกัน
อันนี้เลยออกนี่
ตรงนี้สองงวดก่อนก็เอาตรงนี้เลยครับ
อันนี้คืองวดที่สามเนาะ
สองเก้ากับห้าห้านะเน้นครับ
เป็นตัวแดงๆด้วยค่ะนี่ค่ะ เก้าสองเก้าห้าห้าห้าเก้าห้าสองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเนาะของอาจารย์สมศักดิ์นะคะเนาะ
เทพสุทิน มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับ
กล้องอาจารย์ครับ
เก้าสองเก้ากับห้าห้ายิ้ว
สาธุสาธุจ้าอาจารย์
อย่าลืมเด้อเก้าสองเก้ากับห้าห้าเด้อวันที่สอง
งวดที่แล้วเข้าตัวไหนครับ
งวดที่แล้วเข้าสามหกครับ
สามหก
สามหกให้หางเดียวครับ ไม่เยอะครับ
งวดงวดแรกก็ให้สี่สาม
โอ้ งวด
มาจะโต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 จะจะโตจะหมออันจำเตรตรโคจะเตรียมโมหมอจะโตนะอันจำเตรโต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 จะโตโตโตนะหมอจะโตตาจะโตจะโตตาจะโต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 จะตูนะอันจำตาตูตาตูตาตุจะตุจะตุจะบุนะอันจำบุบะวิยบุบะจุเชียวเราจะตูละตุจะตุตาตุจะตุจะจะเจ้าเจ้าเจ้าเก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 ้าสองสองสองเก้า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 สองเก้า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 เจ็ดโตโตเตโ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 ตเก้าสองเก้าโตโตโต
มีอะไรอีกไหม
โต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 เจ้าคนโตโตบอยจุบเจโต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 เจโตจะโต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 ห้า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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดโตเจ็ดเจ็ดตรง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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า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 เจ็ดเจ็ดตรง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 เจ็ดตรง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 เจ็ดตรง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 
ห้าห้า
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 เก้าสองเก้า
เก้าสองกับ
ห้า
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
กับห้าห้า
ห้า
ใช่ไหม
เก้าสองเก้ากับห้าห้า
เก้าสองเก้ายาย
กล้ากับว่าหาหาคือกัน
บอก
ก็
เมน
มันจะมาเบิ้ล
กล้ากับว่าห้าห้าห้า
เอาเขียน